นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งเป็นหวัดเรื่องมนรดีทองกลอยภาพนพดลกำจรภไยสารกุ๋งกิ๋งน่ารักแสนสนชอบเล่นน้ำฝนเย็นฉ่ำชื่นใจฝนตกสูซาซูซากุ๋งกิ๋งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบายกุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจแม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้สนจริงดูสิตากฝนได้ยังไงแม่ให้สะผมอาบน้ำกุ๋งกิ๋งทําตามทันทีทันใดสะผมสะอาดจนทั่วฟอกสบู่ถูตัวอาบน้ำเย็นใจรุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัดมีน้ำมูกไหลไอจามอ่อนเพลียปวดหัว <c oughs> คลั่นเนื้อคลั่นตัวคล้ายจะเป็นไข้แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อนพ่อก็รอป้อนข้าวตุนซุปไก่กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋าแล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆแม่บอก ที่หนูเป็นหวัดเพราะเจ้าไวรัสไยร้ายรู้ไหมตากฝนจนตัวเปียกแฉะเชื้อโรคเยอะแยะมีอยู่ทั่วไปถ้าหากร่างกายอ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้ายทำให้ครั้นเนื้อครั่นตัวเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศเราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคร้ายไม่ให้กระจายไปติดใครๆหยุดพักรักษาตัวก่อนกินอาหารสุกร้อนช้อนกลางต้องใช้ไปไหนใส่ผ้าปิดปากดื่มน้ำให้มากหมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมาแม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว้ต้องคอยระวังให้ดีเพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่กุ๋งกิงกินยาและอาหารพักผ่อนไม่นานไข้หวัดก็หายกลับมาสดใสเริงร่าไข้หวัดรักษาและป้องกันได้ เด็กๆรู้ไหมครับว่าเอ๊ะทำไมกุ๋งกิ๋งถึงได้เป็นหวัดและมีน้ำมูกใช่แล้วครับก็เพราะว่ากุ๋งกิ๋งไปเล่นน้ำฝนและตากฝนนั่นเองจึงท,ทำให้เป็นหวัดเด็กๆต้องดูแลตัวเองอย่าให้เปียกฝนเหมือนกุ๋งกิ๋งนะครับ